กลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่โดนตก เฮ้ยมาคนเดียวแก มันทำให้เรานึกถึงอะไรรู้ปะ เอ่อ Treasure Box อะที่แบบนั่งทำ react คนเดียวแบบ สิบ อี พี รวดแล้วทุกคนก็คือยังอยู่กับเรา ประเด็นคือวันเนี้ยที่มาคนเดียวเพราะว่า เราเฮ้ยจะบอกว่าเสียงมันอาจจะไม่ได้ดีนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีไมค์เว้ย ที่ไม่มีไมค์เพราะว่าไป vlog วันเกิดพี่โยชิ แล้วทีเนี้ยก็เอาไมค์ออกไปด้วย แต่ว่าไมค์อะอยู่กับปาง แล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่วันนั้น เออ ก็เสียงมันอาจจะก้องๆนิดนึงนะ แต่ปางคิดว่ามันน่าจะแบบ น่าจะได้แหละ เออ ถ้าไม่ได้ทุกคนก็แบบ สู้ๆนะ <laughs> เออ อ่ะ วันนี้มาคนเดียวเพราะว่าเราจะมา react STILL LIFE เนาะที่น้อง Treasure อะ cover ไว้ของรุ่นพี่ Big Bang ทีนี้เอ่มมาคนเดียวเพราะว่าหนึ่งคือปางเป็นพี่สาวชาว วี ไอ พี อะเนาะ ก็ปางไม่อยากทำอันนี้เพราะมันเศร้า เออ เราก็เลยเข้าใจว่าโอเค ไม่เป็นไรก็ เออ leave ไปดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวปาดมาทำคนเดียวเนาะ เพราะว่ามีแบบพี่โยชิแล้วก็น้องๆอีกแบบหลายๆคนเลย เออ ก็อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา react STILL LIFE ที่ Treasure Cover รุ่นพี่ Big Bang ไว้นะจ๊ะ ไปจ้า กลัวร้องไห้มากเลยอะ จะร้องไห้ไหม
이 듬 해질녘 꽃 피는 봄 한여름밤의 꿈
จีฮุน
가을 타 겨울 내리는 일 년 네 번 또 다시 봄 정들었던 내 젊은 날
อุ้ยเสียงจองอูดีมากอะ
이 제 는 안녕. 아름 답던 우리의 봄, 여름, 가을, 겨울.
ก็
Four season with no reason. 비간 뒤에 비에 대신에 비엔
เฮ้ย
비슷한 집이 웃듯 질센 눈이 무지개. 철없이 철 지나 철 들지 못해. 철부지에 철 그린 지 오래. 멋진 비바디 차이콥스키 오늘의 세계를 맞이해 마치 내 마치 내 심모
저 하늘만 바라보고서 사계절 잘 지내 고 있어.
อุ้ยน้องตก
떠난 사람 또 나타난 사람 머리 위 저 세상 난 떠나 용감해 아마존. 지난밤에 드라마 다 묻고 목숨 바쳐 달려오 새 출발하는 왕복선 변화내 전보다는 더욱더 좋은 사람 더욱 더 또 나은 사 람 더욱 더
แล้วข้างหลังเป็นดวงใจเหมือนแบบ พี่ท็อปอะ
아침 이슬 맞고 내 안에 분노 과거에 묻고
คล้ายมากอะ
For life 루에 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 루에.
울었던 웃었던 소년과 소녀가 그리워 너 찬란했던 사랑했던 시 절 만 자꾸 기억나.
พี่ท็อป
계절은 날이 갈수록 속절없이 흘러 밝게 물들이고 파랗게 멍들 가슴을 안고 언 젠가 다시 올 그날 그대를 위하여 아름다운 우리의 봄 여 름 가을 겨울
จีฮุนเก่งมาก อื ม เราไม่รวมกันด้วยนะแบบแยกกันร้องเหมือนบิ๊กแบงเลยอะ อืม
이듬해질려 꽃 피는 봄 한여름밤의 꿈 가을 타 겨울 내린 눈 봄 여름 가을 겨울
อืมอุ้ยจบเลยอ่ะ ทุกคนคือเพลงจบไวมากเว้ย คือ เดี๋ยวนะ คืออย่างนี้ คือเราอะเอาเอาเอาความรู้สึกแรกเลยนะ วันนั้นที่คลิปปล่อยมา เราไม่ได้ตั้งรับเลยเว้ยว่าจะมีแบบ cover Still Life ของรุ่นพี่ Big Bang จาก Treasure อะแบบไม่คิดเลยว่าจะมีอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆ วาย จี ก็ปล่อยออกมา แล้วแบบเซอร์ไพรส์มากตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้ฟังคือฟังไม่ได้ไง เราก็แบบทำอะไรไม่ได้ ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโยชิร้องอะเออ แต่เพิ่งแบบเหมือนมาเห็นแบบถ่ายๆในทวิตแล้วก็เอ้ยโยชิร้องว่ะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ยังไม่ได้ฟังเลย แล้วพอฟังเมื่อกี้คือแบบ เออมันมีหลายความรู้สึกเว้ย คือมันแบบ คือจริงๆมันเศร้าตั้งแต่รอบที่เป็น Big Bang แล้วแหละ แต่ว่าพอมาฟังอันเนี้ย เออ เหมือนเราได้เห็นศักยภาพของน้องห้าคนอะ อีก เหมือนถึงแบบได้เห็นขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย พอด้วยความที่มัน perform ห้าใช่ปะ มี rap line สามคือโยชิ พี่ซอก แล้วก็ลูโตะใช่ปะ แล้วก็มีจีฮุนกับน้องจงอูที่เป็นแบบ vocal มาร้อง เออ คือแบบ คือเราอะน้อย เขาเรียกว่าอะไรนะ เพลงของ Treasure อะแบบมันน้อยมากที่เราอะจะได้ยินเสียงแบบร้องจาก rap line อะคือส่วนใหญ่เขาก็จะแรปใช่ปะ แล้วเมื่อกี้พอได้ฟังเสียงโยชิร้องอะ ก็อึ้งมากเลยเว้ย คือแบบ เขาร้องเพราะมากอะคือ คือยังไงดีอะ คือคือเขาเป็น rap line ที่ร้องเพลงเพราะอะแล้วเราก็แบบ เฮ้ยเสียงโยชิคือ อืม ดีมากจริงๆอะแล้วแบบ คือไม่ไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เคยได้ยินเสียงแบบ vocal ยาวๆของเขาอะเออ คือแรปอะก็ดีแล้ว เออ คือแบบก็นั่นแหละตามตรงตาม position อะแต่พอมันได้ยินร้องอะเราก็รู้สึกว่าแบบว้าวมาก แล้วพอเขาได้ร้องท่อนที่แบบเสียงมันเข้ากับเขาอะมันยิ่งส่งให้เขาอะเออ แบบดีขึ้นอีกอะรวมไปถึงลูโตะอะลูโตะก็เหมือนได้ได้ฟังเสียง vocal ของเขามานิดนึงใช่ปะจากเอ่อจิกจินเมน อี พี สองอะแล้วพอมาเห็นอันเนี้ยก็แบบโหรู้สึกว่าแบบโตแม่งแบบ เออ น้องเก่งว่ะ แล้วแบบเขาเรียกอะไรอะคือความความลูกชายท็อปอะความแบบ เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันมันคือแบบมันคือบางอย่างในสายสัมพันธ์ วาย จี เว้ยที่มันแบบ เออ สามารถส่งออกมาได้ แล้วรูโตะก็แบบเออเหมือนลูกชายท็อปจริงๆอะอืม พี่ซอฟก็คือแบบ ร้องอีกอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ เฮ้ย เหมือนแบบมันดีใจเว้ยที่เห็นแบบน้องอะได้แบบ ได้โชว์ความสามารถที่เขามีมากกว่า ทีเนี้ยแล้ว vocal อะคือเปิดมาด้วยจีฮุนใช่ปะเราก็แบบ เฮ้ย จีฮุนมาว่ะ แล้วมันจะมีแบบ part หนึ่งเว้ยที่จีฮุนแบบร้องแบบ high note เราก็เสียง ad-lib ไปอีกอะคือแบบ แม่แล้วคือแบบแม่งอยู่ในอยู่ในสองท่อนที่แบบ high note แล้ว ad-lib อะแล้วแบบโหคือรู้เลยว่าแบบจีฮุนแบบ เออพัฒนาเขาเรียกว่าอะไรศักยภาพอะมันแบบมันพัฒนาขึ้นอีก จริงๆอะเห็นตั้งแต่ตอนที่น้องร้อง is okay แล้วเว้ยที่แบบไต่โน้ตแบบ สิบตัวได้มั้งไม่รู้กี่ตัวแต่แบบไต่ไต่ไต่อย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือ high note เรา ad-lib อะเลยแบบ คุณพระจีฮุนคือแบบหนูหนูเก่งมากลูกแบบเออคือเราจองอูอ่ะก็อีกหนึ่งเว้ยคือแบบพอจองอูร้องแบบแค่คำแรกเลยเว้ยที่ร้องอ่ะก็แบบ เออนี่คือจองอูจริงๆแบบเสียงของจองอูจริงๆอ่ะมันทำให้เราอ่ะ remind ไปถึงตอนที่น้องอ่ะแข่ง วาย จี Treasure Box เว้ยที่แบบเวลาร้องอ่ะออกมาแค่แบบคำแรกคำเดียวก็เลยรู้สึกถึงแบบเฮ้ยนี่คือจองอูจริงๆคือเสียงจองอูจริงๆแล้วมันคือแบบความสามารถของเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยเออพอมาดูแบบเนี้ยเลยแบบ มันว้าวแล้วแบบ remind ไปถึงตอนที่ตัวเองอะนั่ง react Treasure Box คนเดียวใช่ปะแล้วก็น้องก็ได้ร้องแบบเพลงของคนอื่นที่ยังไม่มีเพลงของตัวเองอะแล้วร้องในสไตล์ของเขาอะเออ สิ่งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเว้ยแล้วก็ทำให้เราอะ เห็นศักยภาพของน้องทั้งห้าคนเนี้ยที่แบบเฮ้ยมันยังมีอีกอะมันยังขุดออกมาได้อีกอะเออในแบบในแต่ละบุคคลอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เออประทับใจคือมากมากไปกว่าการ cover เพลงของรุ่นพี่อะเนาะที่เราก็แบบเออเคารพอะไรอย่างเงี้ยก็ติ่งมาตั้งแต่เจนสองใช่ปะมากไปกว่านั้นคือเราได้เห็นเขา เออโชว์ศักยภาพไปอีกอะเอออันเนี้ยคือสิ่งที่แบบว้าวมากแล้วก็ คือไม่รู้ว่าอีกเจ็ดคนอะจะแบบได้มาไหมแล้วก็คือเขาเราเราก็เดาๆกันเนาะว่าเจ็ดคนอะจะไป BUS U ของรุ่นพี่ไอคอนเออแล้วก็ห้าคนอยู่แบบเออบิ๊กแบงอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอได้ดูอันเนี้ย มันเห็นอีกมุมหนึ่งของน้องที่แบบที่น้องมีอยู่แล้วแล้วน้องก็พัฒนาอยู่อะแต่เขายังไม่ได้โชว์เว้ยเออเราก็รอสิ่งนั้นกับอีกเจ็ดคนที่เหลือเหมือนกันอะเอออันเนี้ยคือแบบ ใจแม่มาแล้วเหมือนเริ่มคาดหวังแล้วเพราะว่าเพราะว่าพอมา react อันเนี้ยมันแบบมันนึกอย่างอื่นไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าแบบมันเห็นศักยภาพของทุกคนอะเออมันชัดมากเออ ประทับใจเออแล้วก็ไม่ร้องไห้นะคะเออไม่ร้องไห้แหละดีใจเก่งแหละ <laughs> อะ ประมาณนี้สำหรับ cover เออไม่ใช่ประมาณนี้สำหรับ reaction cover Still Life ของรุ่นพี่ Big Bang จาก Treasure ทั้งห้าคนเนาะก็มีโยชิฮยอนซอกลูโตะแล้วก็จีฮุนกับจองอูเนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าเจ็ดคนที่เหลือจะมาไหมยังไงบัตยูจะมาไหมเออไปจ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะอย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย พูดคนเดียวเลยอะ